หากเราจะถามกันว่าสิ่งทั้งปวงในโลกนี้มีอะไรบ้าง มันคงจะเป็นสิ่งที่มีเยอะมากจนกระทั่งเราไม่อาจที่จะบอกได้ว่าในโลกนี้หรือในจักรวาลนี้มีอะไรอยู่บ้างกันแน่ แต่ถ้าพูดถึงสิ่งทั้งปวงในสำนวนของพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในพระสูตรตอนหนึ่งที่ชื่อว่าสัพพสูตรว่าด้วยสิ่งทั้งปวง โดยมีใจความว่าภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงสิ่งทั้งปวงแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ก็อะไรเล่าชื่อว่าสิ่งทั้งปวง คือจักขุกับรูป โสตะกับสัททะ ฆานะกับคันธะ ชิวหากับรส กายกับโผฏฐัพพะ มโนกับธรรมารมณ์ นี้เราเรียกว่าสิ่งทั้งปวง ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าจักบอกเลิกสิ่งทั้งปวง แล้วบัญญัติสิ่งอื่นขึ้นแทน คำพูดของผู้นั้นคงเป็นเพียงคำพูดเท่านั้น ครั้นถูกถามเข้าก็คงตอบไม่ได้ และถึงความลำบากอย่างยิ่ง ข้อนั้นเพราะอะไร เพราะเขาถูกถามในสิ่งอันไม่ใช่วิสัยสำหรับพระสูตรนี้อรรถกถาจารย์ท่านได้อธิบายความว่าสิ่งทั้งปวงในสำนวนของพระพุทธศาสนานั้นก็คืออายตนะทั้ง12นั่นเองคำว่าอายตนะทั้ง12นั้นในพจนานุกรมพุทธศาสตร์ท่านได้อธิบายความว่าอายตนะหมายถึงสิ่งที่เชื่อมต่อกันให้เกิดความรู้ แดนต่อหรือแดนเกิดแห่งความรู้มีอยู่12อย่างก็คือตากับรูป หูกับเสียง จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรส กายกับโผฏฐัพพะซึ่งหมายถึงการสัมผัสถูกต้อง มโนกับธรรมารมณ์ซึ่งหมายถึงอารมณ์ที่รับรู้ทางใจ โดยความหมายก็คือสิ่งใดก็ตามในโลกนี้ไม่มีทางที่จะพ้นไปจากอายตนะทั้ง12นี้ได้ ยกตัวอย่างเช่น หากว่าเรากำลังคิดถึงสิ่งอะไรก็ไม่รู้ที่เราอยู่นอกโลก แท้ที่จริงแล้วก็มีเพียงใจกับธรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้น ซึ่งสิ่งที่มีอยู่นอกโลกจะมีอยู่หรือไม่ก็ตาม ความปรากฏขึ้นจริงของเรานั้นก็เกิดขึ้นได้ผ่านการรับรู้ผ่านอายตนะเหล่านี้เท่านั้น ส่วนในประโยคต่อมานั้น พระพุทธเจ้าท่านชี้เห็นว่าบุคคลใดก็ตามที่พูดในสิ่งที่ไม่ใช่วิสัย คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ครั้นถูกถามเข้าแล้วว่าจะทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร ก็จะถึงความลำบากอย่างยิ่ง เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ อรรถกถาจารย์นั้นท่านอธิบายความว่าสิ่งที่ไม่ใช่วิสัยมียกตัวอย่างเช่น การเทินศิลาซึ่งสูงเท่าเรือนยอด เดินผ่านข้ามน้ำลึกเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หรือการฉุดพระจันทร์กับพระอาทิตย์ลงมา ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน เรื่องราวในพระสูตรนี้ทำให้เราได้ข้อคิดว่าตลอดเวลาที่คนเรายึดมั่นหรือสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งทั้งปวงในโลกนี้มีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจเยอะมาก ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่มนุษย์เราค้นพบแล้วหรือยังไม่ค้นพบ จะมองเห็นด้วยตาเปล่าหรือมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าก็ตาม ธรรมดาของความเป็นจริงนั้น พระพุทธเจ้าท่านชี้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้ว สิ่งทั้งปวงก็ไม่ใช่อะไรอื่น นอกเสียจากการกระทบสัมผัสของตาหูจมูกลิ้นกายใจ กระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เท่านั้น การที่เราได้ศึกษาธรรมะในข้อนี้จึงทำให้คนเรานั้นคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆลง และมองเข้าใจธรรมะตามความเป็นจริงว่าไม่มีอะไรนอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้ แต่โดยประสบการณ์จริงแล้ว การที่คนเราจะมองสิ่งต่างๆ ว่าเป็นเพียงธรรมะ คือการกระทบสัมผัสของอายตนะทั้ง 12 เท่านั้น เป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก เพราะว่าความคุ้นเคยและความคุ้นชินของคนเรานั้น จะทำให้คนเรามองสิ่งต่างๆ เป็นอัตตาตัวตน ว่าเป็นคนนั้นคนนี้เป็นตัวเราเป็นตัวเขา มีประสบความสำเร็จ มีประสบความล้มเหลว มีประสบกับสิ่งอันพึงพอใจและไม่น่าพึงพอใจต่างๆ การศึกษาธรรมะนั้นจึงอาศัยเวลาค่อนข้างมาก และเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องพยายามต่อไปเรื่อยๆ เราไม่ควรที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ว่าเราจะต้องมองสิ่งต่างๆให้เป็นธรรมะให้ได้ทุกวัน แต่สิ่งเหล่านี้อาศัยการสั่งสมและทำความเพียรไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่ธรรมะหรือสิ่งที่เราได้ฝึกฝนมานั้นให้ผล เราก็จะเข้าใจธรรมะตามความเป็นจริง เป็นไปตามเหตุปัจจัยของแต่ละคนแต่ละคนต่อไป